10 อันดับสารประกอบทางเคมีที่อันตรายที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงเคมีมันก็ชวนให้เรานึกภาพไปถึงห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่เต็มไปด้วยสารประกอบอันตรายมากมาย ซึ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีโครงสร้างทางเคมี ตั้งแต่น้ำตาลเดกซ์โตรสซึ่งก็คือ C6H14O7 ไปจนถึงน้ำดื่มบริสุทธิ์ที่ใครๆก็รู้จักกันในชื่อ H2O ดังนั้นสารประกอบทางเคมีมันสามารถอยู่ในรูปแบบใดก็ได้ บางชนิดไม่มีอันตราย บางชนิดมีประโยชน์ และในบางชนิดก็มีความอันตรายร้ายแรง จนคุณไม่ควรเข้าไปอยู่ในห้องที่มีสารประกอบทางเคมีเหล่านี้ และนี่คือ 10 อันดับสารประกอบทางเคมีที่อันตรายที่สุดในโลกครับ อันดับ 10 คลอรีนไตรฟลูออไรด์ที่มีปฏิกิริยาอันตราย คลอรีนไตรฟลูออไรด์เป็นก๊าซไม่มีสีที่มีปฏิกิริยารุนแรง และด้วยความเป็นพิษ และมีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างไม่น่าเชื่อ คลอรีนไตรฟลูออไรด์จึงทำให้เกือบทุกสิ่งบนโลก รวมไปถึงวัสดุที่ไม่ติดไฟ สามารถถูกเผาไหม้ได้ เช่นซีเมนต์และแก้ว และเมื่อเกิดการไหม้แล้ว ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำการดับมัน จนกว่ามันจะไหม้หมด ซึ่งการสาดน้ำใส่เข้าไป ก็จะยิ่งทำให้มันระเบิด และเกิดการไหม้ที่มากขึ้น ก๊าซที่ผลิตได้จากคลอรีนไตรฟลูออไรด์จะมีความเป็นพิษ และจะกัดกร่อนโลหะที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงอย่างรุนแรง ซึ่งผลพลอยได้จะทำให้เกิดกรดไฮโดรฟลูออริก และกรดไฮโดรคลอริก ที่สามารถสร้างความเสียหายต่อปอดและกระจกตาอย่างทันทีและถาวร อีกทั้งยังเป็นอันตรายต่อผิวหนังด้วย เมื่อคลอรีนไตรฟลูออไรด์ถูกค้นพบ แน่นอนว่ามันได้ถูกนำไปใช้ทางการทหารอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม มีการผลิตแค่เพียง 30 ตันเท่านั้น เพราะถึงแม้ว่ามันจะถูกและทำง่าย และมีประสิทธิภาพที่สูง แต่มันก็ขาดความเสถียรและอันตรายเกินไปที่จะใช้ ซึ่งเราสามารถเก็บมันไว้ได้อย่างปลอดภัย ภายในภาชนะที่ได้รับการบรรจุด้วยก๊าซฟลูออรีนเท่านั้น แต่ถ้าหากมันถูกกระแทก มันอาจจะยังคงระเบิดได้ ซึ่งมันสามารถตอบสนองอย่างรวดเร็ว กับทุกสิ่งอย่างแท้จริง โดยที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถคำนวณเวลา การตอบสนองนี้ได้ อันดับ 9 การระเบิดที่แปลกประหลาดของอะซิโดอาไซอาไซด์ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาสิ่งต่างๆมากมายที่สามารถระเบิดได้รวมไปถึงสารยอดนิยมอย่าง TNT และ C4 ซึ่งเหตุผลที่สารเหล่านี้ได้รับความนิยมในการนำมาทำระเบิดนั่นก็เป็นเพราะมันค่อนข้างเสถียรอีกทั้งมันยังใช้งานง่ายซึ่งเราทุกคนรู้ดีว่าการระเบิดของ TNT และ C4 มันมีพลังการทำลายล้างสูงแต่เมื่อเทียบกับอะซิโดอะไซอะไซด์ TNT และ C4 ก็ดูจะเป็นการระเบิดเล็กๆไปเลย สูตรทางเคมีสำหรับอะซิโดอะไซอะไซด์ก็คือ C2N14 ซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่ามันมีไนโตรเจนอยู่มากถึง 14 อะตอมและนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่มันอาจจะเป็นสารประกอบที่สามารถระเบิดได้มากที่สุดในโลกแล้วทำไมถึงต้องใช้คำว่าอาจจะนั่นเป็นเพราะหากว่าเราต้องการทราบว่าอะซิโดอะไซอะไซด์เป็นสารประกอบที่ระเบิดได้มากที่สุดในโลกหรือไม่เราก็จำเป็นต้องศึกษาและวัดคุณภาพของสารประกอบตัวนี้อย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถทำได้เพราะสารตัวนี้มันจะระเบิดขึ้นเรื่อยๆในมุมมองนี้ผู้ที่มีหน้าที่ได้ใช้เครื่องมือที่ดีที่สุดและละเอียดอ่อนที่สุดในการจัดการสารประกอบที่ไม่เสถียรตัวนี้แต่ก็ไม่สามารถวัดความสามารถในการระเบิดของสารประกอบตัวนี้ได้เนื่องจากเกือบทุกอย่างจะทำให้มันเกิดการระเบิดแม้แต่การใส่สารละลายหรือแม้แต่การเคลื่อนย้ายก็จะทำให้มันเกิดการระเบิดขึ้นมาได้และแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะพยายามวิเคราะห์สารตัวนี้ด้วยรังสีอินฟราเรดมันก็ยังเกิดการระเบิดขึ้นดังนั้นพวกเขาจึงต้องใช้แหล่งกำเนิดแสงที่อ่อนกว่าในครั้งต่อไปโดยหวังว่ามันจะไม่ระเบิด อันดับ 8 สารพิษทำลายประสาท VX หากคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Rock ยึดนรกปั้มมหากาฬของไมเคิลเบย์ในปี 1996 คุณอาจจะคุ้นเคยกับสาร VX อยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม สารพิษที่อันตรายนี้มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้น แต่ว่ามันคือสารพิษของจริง และใช่ มันอันตรายมากๆ ซึ่งอันที่จริงแล้วมันเป็นสารทำลายประสาทที่จัดว่าอันตรายที่สุดในโลก สาร VX เป็นสารที่ไม่มีกลิ่นและรสที่มีความเป็นพิษอย่างรุนแรง และจะสามารถแพร่กระจายอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆได้ เป็นระยะเวลานานโดยไม่ระเหย และมันก็ยังสามารถดูดซึมผ่านผิวหนังได้ ซึ่งสาร VX แค่เพียงไม่กี่มิลลิกรัม ก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิต โดยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตและทำให้ระบบหายใจล้มเหลว ซึ่งความตายจะสามารถเกิดขึ้นได้ หลังจากที่คุณสัมผัสมันภายในเวลาไม่กี่นาที ในปี 2017 สาร VX ได้ถูกนำมาใช้โดยสายลับเกาหลีเหนือเพื่อสังหารคิมจองนำพี่ชายต่างมารดาของคิมจองอึนที่ศูนย์การค้าในสนามบินกัวลาลัมเปอร์ในมาเลเซีย โดยสาร VX ได้ถูกแบนภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี ซึ่งสาร VX กว่า 98% จากคลังอาวุธเคมีทั่วโลกได้ถูกทำลายไป และในปี 2022 รัฐบาลสหรัฐก็ได้ทำลายหัวรบก๊าซ VX จำนวนกว่า 18,000 หัว ซึ่งเกือบจะเป็นการทำลายคลังอาวุธเคมีทั้งหมดที่สหรัฐอเมริกามีอยู่ อันดับ 7 สารพิษแบทราโคท็อกซินที่น่าเหลือเชื่อ รายชื่อสารประกอบทางเคมีที่สามารถฆ่าคุณได้บนโลกนี้นั้นมีอยู่มากมาย ซึ่งบางอย่างคุณต้องสัมผัสมันเป็นเวลานานถึงจะตาย ในขณะที่บางอย่างอาจเป็นพิษร้ายที่คุณแค่เพียงได้รับในปริมาณเล็กน้อย คุณก็อาจจะตายได้ในทันที และแบทราโคท็อกซินก็เป็นหนึ่งในสารประกอบประเภทนั้น แบทราโคท็อกซินเป็นพิษของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่พบว่าผิวหนังมีสารพิษอยู่ เช่นคางคกในสกุลบูโฟ กบในสกุลไฟซาเลมัส กบในสกุลเลปโทแดกติลัส รวมไปถึงผิวหนังของพวกสลาแมนเดอร์บางชนิด และในพวกปลาปักเป้า ซึ่งสารพิษพวกนี้เป็นสารในกลุ่มแอลคาลอยด์ที่มีพิษรุนแรงที่สุดในบรรดาสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทและกล้ามเนื้อ และเมื่อพูดถึงแบทราโคท็อกซิน สัตว์ที่ดูจะมีพิษชนิดนี้ที่ร้ายแรงที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นกบลูกศรพิษ ซึ่งกบบางตัวมีสารพิษมากพอที่จะกำจัดหนูได้มากถึง 20,000 ตัว โดยชนิดที่มีพิษร้ายแรงที่สุด ก็คือกบลูกศรสีทองที่ให้พิษได้ 2 มิลลิกรัม และพิษแค่เพียง 0.2 มิลลิกรัม เมื่อเข้าสู่กระแสเลือดก็สามารถทำให้มนุษย์หรือสัตว์ขนาดใหญ่ตายได้ อย่างไรก็ตาม พิษที่เกิดขึ้นนี้ ตัวกบจะไม่สามารถผลิตขึ้นเองได้ถือว่าพิษดังกล่าวจะมาจากการสกัดพิษของอาหารที่พวกมันกินเข้าไป เช่นมด แมงมุม และแมลงปีกแข็งบางชนิด ที่มีพิษแบทราโคท็อกซิน อันดับ 6 ไดออกซิเจนไดฟลูออไรด์ ไดออกซิเจนไดฟลูออไรด์หรือบางครั้งรู้จักกันในชื่อฟูฟ ซึ่งเป็นการเล่นคำระหว่างโครงสร้างทางเคมีกับแนวโน้มการระเบิด โดยไดออกซิเจนไดฟลูออไรด์เป็นสารประกอบของฟลูออรีนและออกซิเจน ที่มีสูตรโมเลกุลก็คือ O2F2 ซึ่งสามารถมีอยู่ในรูปของแข็งสีส้ม และจะละลายเป็นของเหลวสีแดง ที่อุณหภูมิติดลบ 163 องศาเซลเซียส ไดออกซิเจนไดฟลูออไรด์เป็นสารออกซิแดนต์ที่แรงมาก ซึ่งสามารถสลายตัวเป็นออกซิเจน และเป็นฟลูออรีนได้ แม้ในอุณหภูมิติดลบ 160 องศาเซลเซียส ในอัตรา 4% ต่อวัน นั่นจึงทำให้การนำไดออกซิเจนไดฟลูออไรด์ไปใช้ในอุณหภูมิห้อง มันจะเกิดการระเบิดอย่างรวดเร็ว อีกทั้งมันยังทำปฏิกิริยารุนแรง กับสารเคมีเกือบทุกชนิด ตั้งแต่น้ำเปล่า ก้อนน้ำแข็ง ไปจนถึงแอมโมเนีย คลอรีน ฟอสฟอรัส และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งปฏิกิริยาที่ได้ในแต่ละครั้งก็คือการระเบิด ไดออกซิเจนไดฟลูออไรด์ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันอันตราย เกินกว่าที่นักวิทยาศาสตร์จะนำไปใช้ในห้องทดลองใดๆ โดยออกซิเจนไดฟลูออไรด์จะมีความเสถียรมากที่สุดที่อุณหภูมิที่ต่ำมากที่ประมาณติดลบ 180 องศาเซลเซียส แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังยากที่จะเรียกได้ว่าปลอดภัย โดยได้มีการระบุว่ามันจะระเบิดทันทีเมื่อมันสัมผัสกับเอทิลแอลกอฮอล์ที่เป็นของแข็ง และมันก็จะเกิดการเผาไหม้ในทันที เมื่อสัมผัสกับมีเทนแค่เพียงหยดเล็กๆ และจะเกิดการระเบิดขึ้น เมื่อเพิ่มปริมาตรแค่เพียง 0.2 มิลลิลิตร และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการทดลองในจุดที่อุณหภูมิต่ำกว่า ที่คุณเคยพบตามธรรมชาติจากที่ใดๆบนโลก อันดับ 5 สารละลายปิรันย่า แน่นอนว่ากรดหลายชนิดมีฤทธิ์กัดกร่อนที่สูง แต่ก็ไม่ใช่ว่ากรดทุกชนิดจะสามารถละลายเนื้อเยื่อได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งความจริงแล้วการที่จะละลายกล้ามเนื้อและกระดูกได้อย่างสมบูรณ์ อาจจะต้องใช้เวลามากกว่า1วัน จึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการ แต่นั่นไม่ใช่กับกรดที่เลวร้ายที่สุดในโลกที่ถูกเรียกว่าสารละลายปิรันย่า สารละลายปิรันย่าหรือที่รู้จักกันในชื่อปิรันย่าเอชมันคือสารละลายที่เป็นตัวออกซิไดซ์ที่รุนแรง ซึ่งสามารถละลายเนื้อออกจากกระดูกได้ภายในระยะเวลาไม่กี่นาที นอกจากนี้มันยังจะละลายกระดูกทั้งหมดด้วยเช่นกัน หากกระดูกจมอยู่ในสารละลาย ซึ่งคุณสมบัตินี้ได้ทำให้สารละลายปิรันย่ามีประสิทธิภาพในการกำจัดสารอินทรีย์มากกว่ากรดบริสุทธิ์หลายเท่า สารละลายปิรันย่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่กรด แต่มันเป็นส่วนผสมของกรดกำมะถันกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 30% ในส่วนผสม 3:1 ซึ่งวัตถุประสงค์ในทางปฏิบัติก็คือการทำความสะอาดสารอินทรีย์ที่ตกค้างออกจากพื้นผิวของวัสดุหรือสิ่งของต่างๆ อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม สารละลายปิรันย่ามันเป็นสารที่ชอบน้ำสูง ซึ่งเข้ากันได้กับน้ำ และนั่นก็หมายความว่าสารละลายปิรันย่าจะสามารถละลายเสื้อผ้าและผิวหนังได้ง่าย อีกทั้งสิ่งปนเปื้อนอินทรีย์จำนวนมาก ก็จะทำให้เกิดฟองรุนแรง ที่จะปล่อยก๊าซที่อาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้ อันดับ 4 โซเดียมไซยาไนด์ โซเดียมไซยาไนด์มีสูตรเคมีคือ NaCN มันมีลักษณะเป็นของแข็งสีขาวที่มีกลิ่นจางๆคล้ายแอลมอนด์สามารถละลายน้ำได้ ซึ่งนิยมใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ทอง โดยโซเดียมไซยาไนด์เป็นสารเคมีที่มีความเป็นพิษสูงมาก และเมื่อนำไปผสมกับกรด ก็จะได้เป็นแก๊สพิษที่ถูกเรียกว่าไฮโดรเจนไซยาไนด์โดยความเป็นพิษจะเป็นการยับยั้งการหายใจในระดับเซลล์ ซึ่งจะทำให้เซลล์ไม่สามารถใช้ออกซิเจนในการหายใจได้ จนเกิดภาวะเลือดเป็นกรดแลคติกทำให้กล้ามเนื้อล้า หายใจตื้น หมดสติ และเสียชีวิตในที่สุด โดยขนาดของโซเดียมไซยาไนด์ที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิต จะอยู่ที่ 200-300 มิลลิกรัม กาลครั้งหนึ่ง พิษของไซยาไนด์เป็นวิธีที่ถูกนำมาใช้สำหรับส่งตัวเองไปสู่ความตาย ซึ่งแอลัน ทัวริงบิดาแห่งวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เขาถูกมองว่าอาจจะฆ่าตัวตาย ด้วยการกินแอปเปิลเจือไซยาไนด์หรือแม้แต่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เอฟา บลาวและเจ้าหน้าที่นาซีผู้มีชื่อเสียงหลายคน ต่างก็พึ่งพาไซยาไนด์ในวาระสุดท้าย เนื่องจากไซยาไนด์ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในสารพิษที่ทรงพลังที่สุดในโลก เมื่อคุณกินไซยาไนด์เข้าไป อาการจะเริ่มขึ้นในชั่วพริบตา และด้วยปริมาณที่มากพอ มันจะทำให้คุณถึงแก่ชีวิตได้ ภายในเวลาไม่กี่วินาที อีกทั้งโซเดียมไซยาไนด์ยังเป็นสารเคมีที่สามารถสร้างขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ซึ่งคุณสามารถพบมันได้หลายที่ ตั้งแต่สาหร่าย เชื้อรา ไปจนถึงผักโขม แอลมอนด์ เนยถั่ว และเมล็ดลูกพีช นั่นจึงเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้สารพิษอันตรายนี้ มีอยู่ทุกที่ ทั่วไป อันดับ 3 กรดฟลูออโรแอนติโมนิก กรดที่สามารถพบได้ทั่วไป เช่นกรดซิตริกที่พบได้ในผลไม้รสเปรี้ยว หรือกรดอะซีติกที่ได้มาจากกระบวนการหมัก กรดเหล่านี้เป็นกรดที่ค่อนข้างอ่อนแอและไม่เป็นอันตรายทว่ากรดที่ทรงพลังมันอาจจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ดังที่เราได้เห็นในสารละลายปิรันย่าในอันดับก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม สารละลายปิรันย่าก็ดูจะบอบบางไปเลย ถ้าคุณได้รู้จักกับกรดที่แข็งแกร่งที่สุด ที่มนุษย์เคยรู้จัก อย่างฟลูออโรแอนติโมนิก กรดฟลูออโรแอนติโมนิกเป็นกรดที่แรงที่สุดของ superacids และถือเป็นกรดที่แรงที่สุดในโลก และแม้ว่ากรดฟลูออโรแอนติโมนิกจะแรงกว่ากรดกำมะถันแค่ในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้มันมีคุณสมบัติที่เหนือกว่ามาก ก็คือกรดฟลูออโรแอนติโมนิกจะสามารถทำปฏิกิริยากับสารและวัสดุได้เกือบทุกชนิด และนอกจากมันจะละลายเนื้อเยื่อและกระดูกได้แล้ว มันยังสามารถทำปฏิกิริยากับความชื้น ดังนั้นหากสัมผัสโดนผิวหนัง มันจะเกิดการไหม้และระเบิดได้ อีกทั้งควันที่เกิดจากการกัดกร่อน ก็อาจจะทำให้ผู้ที่สูดดมเข้าไป ระบบหายใจล้มเหลวได้ กรดฟลูออโรแอนติโมนิกมีฤทธิ์กัดกร่อนแก้วได้ ดังนั้นภาชนะที่จะกักเก็บ จึงจำเป็นต้องเป็นภาชนะที่เคลือบด้วยโพลีเตตราฟลูออโรเอทิลีน หรือที่รู้จักกันดีในชื่อเทฟลอน เท่านั้น อันดับ 2 ไทโออะซิโตน แม้ว่าไทโออะซิโตนจะเป็นสารประกอบที่เรารู้ว่ามันไม่เคยฆ่าใครมาก่อน อย่างไรก็ตามไทโออะซิโตน ไอ้เจ้าสารประกอบตัวนี้มันถูกจัดอันดับเข้ามาให้เป็นหนึ่งในสารเคมีที่อันตรายที่สุดในโลกได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะไทโออะซิโตนมันเป็นสารเคมีที่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงมากที่สุดในโลก ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าไทโออะซิโตนมันมีกลิ่นเหม็นได้อย่างไร หรือเป็นเพราะเหตุใด ซึ่งหนึ่งในกรณีแรกๆที่ถูกบันทึกไว้ มันถูกผลิตขึ้นในห้องแลบของเยอรมันในปี 1889 ซึ่งกลิ่นของมันได้ฟุ้งกระจายออกจากห้องแลบและกระจายเข้าไปในเมืองรอบๆ ซึ่งความเหม็นที่รุนแรงได้ทำให้ผู้คนตื่นตระหนก ก่อนที่ชาวเมืองที่อยู่รอบๆ จะพากันวิ่งหนีออกจากเมืองด้วยความหวาดกลัว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณคงพอจะจินตนาการได้ว่าไทโออะซิโตนมันมีกลิ่นที่แย่ขนาดไหน ซึ่งสารประกอบทางเคมีนี้สามารถระเหยไปในอากาศได้อย่างรวดเร็วในไม่กี่วินาที และจะส่งกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง ซึ่งแทบจะไม่มีอะไรเทียบได้ และแม้ว่ามันจะไม่เป็นพิษ แต่คนที่ได้สูดดมกลิ่นของมันเข้าไป จะเริ่มมีการอาเจียน หรือบางคนก็อาจจะถึงขั้นหมดสติ อันดับ 1 ไดเมทิลแคดเมียม ไดเมทิลแคดเมียมเป็นของเหลวไม่มีสีที่มีความเป็นพิษสูง ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นสารเคมีที่อันตรายที่สุดในโลก และแทบจะไม่มีสถานการณ์ใดที่จะปลอดภัย หากคุณไปอยู่ใกล้ๆมัน โดยที่อุณหภูมิห้องมันจะระเหยอย่างรวดเร็ว และหากคุณสูดดมเข้าไป แค่เพียงไม่กี่ไมโครกรัม มันก็สามารถทำให้เป็นพิษได้ เมื่อไดเมทิลแคดเมียมเข้าไปสู่ร่างกายของคุณ สารเคมีตัวนี้จะเดินทางเข้าสู่กระแสเลือด จากนั้นจะเดินทางไปยังอวัยวะต่างๆ และดึงอิเล็กตรอนออกจากผนังเซลล์ จนทำให้เซลล์นั้นๆถูกทำลาย นอกจากนี้ไดเมทิลแคดเมียมยังเป็นสารก่อมะเร็ง และหากมีเซลล์ตัวใดรอดมาได้ในเหตุการณ์แรก ในอนาคตเซลล์เหล่านั้นก็จะถูกทำลายด้วยโรคมะเร็ง ไดเมทิลแคดเมียมเหลวจะสามารถลุกเป็นไฟได้ และมันก็จะปล่อยควันพิษออกมา ในขณะที่แบบแห้งจะสามารถเกิดการระเบิดที่รุนแรง และมันก็ขาดความเสถียรภาพเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้ามันตกน้ำมันจะเกิดการระเบิดเป็นชุดๆ และมันก็จะปล่อยกลิ่นที่เป็นพิษออกมา ซึ่งไดเมทิลแคดเมียมจะทำให้คุณตายได้ทันที หากคุณสัมผัสมัน